Effortless คนเก่งคิดง่ายไม่คิดยาก ส่วนที่2การลงมือทำอย่างง่ายดาย บทที่8 ลดความยุ่งยาก เริ่มต้นจากศูนย์ ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 1998 เพอร์ริ ฮาร์ตแมน เดินออกจากอาคารอิฐ4ชั้น บริเวณถนน Second and Pike ในเมืองซีแอตเทิล รัฐวอชิงตัน ซึ่งถูกใช้เป็นสำนักงานใหญ่ของบริษัทอเมซอน เขากำลังไปพบกับเจฟ เบซอส และเชล คาฟาน พนักงานคนแรกของอเมซอน และหัวหน้าฝ่ายพัฒนาซอฟต์แวร์ เขาเดินเป็นระยะทางหนึ่งช่วงตึก หรือราวๆนั้นไปยังโรงเบียร์ขนาดเล็ก ตรงตลาดไพเพรสอันโด่งดัง เพื่อพูดคุยกับพวกเขาระหว่างมื้อเที่ยง เบซอสเรียกทุกคนมาประชุม ก็เพราะเขากำลังครุ่นคิดเรื่องกระบวนการชำระเงินในเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วของเขา ซึ่งในตอนนั้นมีเรื่องยุ่งยากเต็มไปหมด เวลาสั่งซื้อสินค้า ลูกค้าต้องทำตามขั้นตอนอันยาวเหยียด ซึ่งเป็นเรื่องปกติในการสั่งซื้อของออนไลน์สมัยนั้น พวกเขาต้องพิมพ์ชื่อตัวเองในหน้าเว็บหนึ่ง จากนั้นก็คลิกเข้าไปอีกหน้าเพื่อพิมพ์ที่อยู่บรรทัดแรก พอพิมพ์เสร็จก็ต้องคลิกเข้าไปอีกหน้าเพื่อพิมพ์ที่อยู่บรรทัดต่อมา และข้อมูลที่เหลืออย่างเมือง รหัสไปรษณีย์ ประเภทบัตรเครดิต เลขบัตรเครดิต และวันหมดอายุ การพิมพ์ข้อมูลที่อยู่สำหรับส่งใบเรียกเก็บเงินยิ่งมีขั้นตอนมากกว่า โดยต้องคลิกเข้าหน้าเว็บจำนวนมาก เพื่อพิมพ์ข้อมูลครั้งแล้วครั้งเล่า เสร็จแล้วคุณก็ยังต้องคลิกต่อไปอีกหลายครั้ง เพื่อพิมพ์ที่อยู่จัดส่ง สมัยนั้นยังไม่มีฟังก์ชันป้อนข้อมูลอัตโนมัติ ลูกค้าจึงอาจต้องใช้เวลาหลายนาที หรือนานกว่านั้น กว่าการสั่งซื้อจะเสร็จสิ้น เบซอสพูดขึ้นระหว่างที่พวกเขากินอาหารร่วมกันว่า เราต้องมีสิ่งที่จะทำให้ระบบการสั่งซื้อไร้ความยุ่งยาก เราต้องทำให้ได้ ลูกค้าจะได้สั่งซื้อสินค้าโดยใช้ความพยายามน้อยที่สุด พวกเขาควรสามารถคลิกแค่ครั้งเดียวเพื่อให้ทุกอย่างเสร็จสิ้น ฮาร์ตแมนหวนนึกถึงการพูดคุยครั้งนั้นแล้วบอกว่าคำสั่งของเบซอสมีความชัดเจน เป้าหมายคือการทำให้มันง่ายขึ้น เบซอสตระหนักว่ายิ่งมีหลายขั้นตอน ลูกค้ายิ่งมีเวลาเปลี่ยนใจ หากคุณสามารถทำให้ผู้ใช้บริการซื้อสินค้าเสร็จภายในคลิกเดียว พวกเขาย่อมมีแนวโน้มมากขึ้นที่จะซื้อสินค้านั้น การซื้อของออนไลน์ยังถือเป็นเรื่องใหม่มากในสมัยนั้น และค่อนข้างน่าท้อใจทีเดียวสำหรับหลายคน การต้องคลิกแล้วคลิกอีกเป็นเวลานานตลอดทั้งกระบวนการซื้อไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ทั้งยังยุ่งยากกว่ามากเมื่อเทียบกับการซื้อของแบบที่ผู้คนคุ้นเคย อย่างการเดินไปที่เคาน์เตอร์แล้วยื่นบัตรเครดิตให้พนักงาน การต้องพิมพ์ข้อมูลใบเรียกเก็บเงิน การชำระเงินและข้อมูลการจัดส่งทุกครั้ง นับเป็นอุปสรรคหรือความยุ่งยาก การลดความซับซ้อนทั้งหมดให้เหลือแค่คลิกเดียว จึงถือเป็นความก้าวหน้าครั้งใหญ่ เมื่อมองย้อนกลับไป วิธีแก้ปัญหาด้วยการคลิกเพียงครั้งเดียว ก็ดูเหมือนเป็นอะไรที่ชัดเจน แต่ในตอนนั้น นักพัฒนาโปรแกรมที่เฉลียวฉลาดและกระตือรือร้นอย่างฮาร์ตแมน ใช้เวลา 2-3 เดือน เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพและลดความซับซ้อนในแต่ละขั้นตอนของกระบวนการชำระเงิน โดยไม่เคยพิจารณาการสั่งซื้อด้วยคลิกเดียวเลยสักครั้ง เขาบอกว่าไม่มีใครทำเรื่องนี้ เจฟเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเรามาลุยกันเถอะ แล้วเราก็ทำมัน อเมซอนจดสิทธิบัตรกระบวนการคลิกเพียงครั้งเดียว โดยมีผลคุ้มครองยาวนานเกือบ 20 ปี มันทำให้พวกเขาได้เปรียบคู่แข่งในโลกออนไลน์อย่างมหาศาล คงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะระบุมูลค่าของนวัตกรรมนั้นออกมาเป็นตัวเลขที่ชัดเจน แต่ก็เห็นได้ชัดว่ามูลค่าของมันนั้นมหาศาล คุณมักไม่ใช้ขั้นตอนที่ง่ายที่สุด ผมรู้สึกประหลาดใจที่ฮาร์ตแมนใช้เวลาหลายเดือน เพื่อพยายามทำให้แต่ละขั้นตอนของกระบวนการสั่งซื้อทางออนไลน์ง่ายขึ้น แต่ไม่เคยคิดที่จะพยายามกำจัดขั้นตอนเพื่อให้กระบวนการยุ่งยากน้อยลง สองวิธีนี้มีความแตกต่างกันมาก ไม่ว่าขั้นตอนจะง่ายแค่ไหน การไม่ทำอะไรเลยก็ง่ายกว่าอยู่ดี ตอนที่ลูกชายของผมอายุ 12 ปี เขาตั้งเป้าว่าจะต้องเป็นลูกเสืออินทรีให้ได้ก่อนอายุ 14 นี่เป็นเป้าหมายที่ไม่ว่าจะมองอย่างไรก็ดูไกลเกินเอื้อม แต่เราก็จับมือสู้ไปด้วยกัน และสร้างความทรงจำร่วมกันไปด้วยระหว่างทาง ก่อนจะอายุครบ 14 ปี ลูกของผมเริ่มทำโครงการลูกเสืออินทรีอย่างสุดท้าย ซึ่งก็คือการสร้างรั้วใหม่ยาว 55 เมตร ร่วมกับสมาชิกกลุ่มทั้ง 40 คน เพื่อทดแทนรั้วเก่าที่พังลงจากเหตุไฟไหม้ป่าในแคลิฟอร์เนียเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้สิ่งสุดท้ายที่ต้องทำคือทำรายงานของโครงการนี้ให้เสร็จ ซึ่งดูเหมือนจะไม่ได้หนักหนาอะไร แต่สำหรับคนที่ทำงานลูกเสือมาตลอด2 ปี โดยไม่มีหยุดพัก แค่งานนี้งานเดียวก็ดูจะหนักหนาขึ้นในความคิดของเรา จนทำให้การผัดผ่อนออกไปกลายเป็นเรื่องที่ง่ายกว่า เราเริ่มต้นทำงานกันแต่เนิ่นๆ อันที่จริง ตอนที่แรงส่งหมดลง เราก็ทำมาได้ครึ่งทางแล้ว แต่บางครั้งงานครึ่งหลังก็ดูน่ากังวลกว่าครึ่งแรกมาก เพราะเราไม่สามารถหยุดคิดถึงสารพัดเนื้อหาเพิ่มเติม ที่อาจทำให้รายงานของเราดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเรียงความเกริ่นนำที่มีรายละเอียดชัดเจนและเฉพาะเจาะจง ภาพประกอบหลายสิบภาพ หรือภาพกราฟิกแบบมืออาชีพ การได้เห็นโครงการอลังการงานสร้างที่ลูกเสือคนอื่นทุ่มเททำ หรือในหลายๆกรณีก็เป็นพ่อแม่ที่ทุ่มเททำให้แทน ไม่ได้ช่วยให้งานของเราเสร็จเร็วขึ้นเลย แต่กลับทำให้ความพยายามที่เรามองว่าต้องใช้เพื่อทำงานให้เสร็จนั้นยิ่งสูงขึ้น สุดท้ายเราจึงชะลอการทำรายงานออกไป เมื่อไหร่ก็ตามที่คิดจะหยิบมันขึ้นมาทำอีกครั้ง เมื่อนั้นเราจะรู้สึกท้อ วันเวลาเริ่มผ่านไปโดยไร้ความก้าวหน้า หลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ ผมบังเอิญได้ค้นคว้าเกี่ยวกับการลดความยุ่งยากของกระบวนการในองค์กรที่มีความซับซ้อน ทันใดนั้นผมก็เข้าใจว่าเรากำลังทำให้กระบวนการนี้ซับซ้อนกว่าที่ควรจะเป็น เรากำลังทำให้มันยิ่งยากขึ้น ด้วยการเพิ่มขั้นตอนเข้าไปมากมาย แม้จะเป็นแค่การคิดก็ตาม จนทำให้เราไม่ลงมือทำตามขั้นตอนใดเลย ดังนั้นเราจึงถอยออกมา แล้วตั้งคำถามว่า ขั้นตอนที่น้อยที่สุดในการทำสิ่งนี้ให้สำเร็จคืออะไร คำตอบที่ผมกับลูกได้รับก็คือ เราไม่จำเป็นต้องสร้างแฟ้มไม้แบบพิเศษขึ้นมา เพื่อใส่รายงานเข้าไป ไม่จำเป็นต้องใส่ภาพทุกภาพที่ถ่ายมา ไม่ต้องเขียนคำบรรยายแต่ละภาพยาวเหยียดเป็นย่อหน้า หรือออกแบบปกรายงานให้เลิศเลอ ส่วนเรียงความเกริ่นนำก็ไม่จำเป็นต้องดีเลิศราวกับผลงานชิ้นเอก ต่อไปนี้เป็นขั้นตอนการทำรายงานที่ถูกตัดทอนจนเหลือแค่ขั้นตอนที่สำคัญจริงๆ ซึ่งได้แก่ พิมพ์ประโยคหรือคำพูด 20 ข้อความ สั่งพิมพ์ตัดแล้วแปะลงในกระดาษ จากนั้นพิมพ์อะไรก็ได้สำหรับทำหน้าปก จัดเรียงใส่ในหมวด 3 หมวดที่แบ่งไว้ เขียนและพิมพ์เรียงความยาว 3 หน้ากระดาษ ซึ่งตอบคำถามอย่างตรงจุดเท่านั้น ขับรถไปสำนักงานลูกเสือ แล้วส่งรายงาน แค่นั้นก็เป็นอันเสร็จ งานสำคัญชิ้นนี้ของลูกชายผมที่ถูกผัดผ่อนมานานกลับเสร็จสิ้นในชั่วพริบตา นั่นเป็นเพราะพวกเราร่างขั้นตอนที่จำเป็นที่สุดออกมา จากนั้นก็ทำขั้นตอนทั้งหมดนี้ภายใน1สัปดาห์ ก่อนที่ลูกชายของผมจะอายุครบ 14 เขาก็ได้เป็นลูกเสืออินทรีสมใจ แน่นอนว่าแนวคิดนี้ไม่เพียงใช้ได้กับเฉพาะโครงการลูกเสืออินทรีเท่านั้น คำถามเดียวที่จะช่วยคุณจากสารพัดเรื่องชวนปวดหัว และผลักดันให้คุณลงมือทำงานสำคัญสำคัญที่ดูยากหรือซับซ้อนจนน่าถอดใจ ไม่ว่าจะในกรณีใดก็ตาม คือ ขั้นตอนที่น้อยที่สุดในการทำสิ่งนี้ให้สำเร็จคืออะไร ขอบอกไว้ก่อนว่าการระบุขั้นตอนที่น้อยที่สุด ไม่เหมือนกับการทำอย่างขอไปที หรือการทำสิ่งที่คุณไม่รู้สึกภูมิใจกับมัน ขั้นตอนที่ไม่สำคัญก็คือขั้นตอนที่ไม่สำคัญครับ การตัดมันออกไปจะช่วยให้คุณใช้พลังทั้งหมดที่มีไปกับการทำงานสำคัญให้สำเร็จลุล่วง ในแทบทุกด้าน การทำงานให้เสร็จย่อมดีกว่าการเพิ่มขั้นตอนที่ไร้ประโยชน์ ซึ่งไม่เพิ่มคุณค่าอะไรให้เลย และการทำงานให้เสร็จก็เป็นสิ่งที่เราควรจะรู้สึกภาคภูมิใจ ถ้าอยากประสบความสำเร็จเรื่องไหน คุณต้องทำเรื่องนั้นให้เสร็จ ไม่จำเป็นต้องทำเกินความคาดหวังไปเสียทุกอย่าง เพื่อนสนิทของผมโตมาโดยที่ขยันเรียนน้อยกว่าผม ได้เกรดดีกว่าเป็นประจำ เคล็ดลับของเขาก็คือ เวลาที่ครูสั่งให้ทำอะไร เขาก็จะทำตามที่สั่ง และไม่มากไปกว่านั้น ส่วนผมจะทำมากกว่าที่สั่ง ผมอ่านหนังสือนอกเหนือจากที่ครูสั่ง และค้นคว้าข้อมูลมากกว่าที่ต้องใช้ บางครั้งผมจะยุ่งเป็นพิเศษกับก้าวที่สอง ทั้งที่ยังไม่บรรลุก้าวแรกเลยด้วยซ้ำ การทำเกินความคาดหวังในเรื่องที่จำเป็นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เช่น การที่ศัลยแพทย์เพิ่มขั้นตอนการผ่าตัดเข้าไปอีกขั้น เพื่อป้องกันการติดเชื้อบริเวณรอยผ่า แต่การเพิ่มลูกเล่นที่ไม่จำเป็นและไม่สำคัญนั้นถือเป็นอีกเรื่องเลยครับ ต่อไปนี้เป็นกฎที่ผมพบว่ามีประโยชน์ นั่นคือ การถูกขอให้ทำ X ไม่ใช่เหตุผลที่ดีพอในการทำ Y ตัวอย่างเช่น การถูกขอให้นำเสนอ ไม่ใช่เหตุผลที่ดีพอในการทำสไลด์ที่มีวิดีโอหรือกราฟิกเลิศหรู รวมถึงข้อมูลจำนวนหลายหน้า บ่อยครั้งแค่ไหนที่คุณถูกบังคับให้ฟังการนำเสนอ ซึ่งมีจำนวนสไลด์มากเกินไป มีตัวอักษรเยอะเกินไปในแต่ละสไลด์ หรือมีทุกสิ่งมากเกินไปหมด นี่เป็นประสบการณ์ที่คุณอยากมอบให้กับคนอื่นจริงๆหรือ เราสามารถค้นพบแนวทางที่ดีกว่าจากช่วงเวลาเล็กๆแห่งการพลิกโฉมครั้งสำคัญในบริษัท IBM ตอนนั้น ลู เกิสเนอร์ เพิ่งจะขึ้นเป็น CEO ได้ไม่นาน เขาเชิญหนึ่งในทีมผู้บริหารที่ชื่อ นิก โดโนฟริโอ ขึ้นพูดในการประชุมรายงานสถานะของบริษัท เกิสเนอร์เล่าว่าตอนนั้นแนวทางปฏิบัติมาตรฐานในการประชุมครั้งสำคัญทุกครั้งของ IBM คือการนำเสนอโดยใช้เครื่องฉายภาพกับภาพกราฟิกบนแผ่นใส ทุกคนใน IBM เรียกมันว่าแผ่นฟอยล์ โดยไม่มีใครรู้ว่าทำไมถึงเรียกอย่างนั้น โดโนฟริโอกำลังนำเสนอฟอยล์แผ่นที่สองตอนที่ผมไปถึงโต๊ะ ผมปิดเครื่องฉายภาพอย่างสุภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้ต่อหน้าทีมของเขา หลังจากนิ่งเงียบอย่างอีหลักอีเหลื่อกันอยู่พักใหญ่ๆ ผมก็พูดว่า เรามาพูดแค่ธุระของคุณดีกว่า นั่นคือเป้าหมายที่ควรจะเป็นสำหรับการนำเสนอส่วนใหญ่ พูดแค่ธุระของคุณ ดังนั้น ครั้งหน้าที่คุณต้องเขียนรายงาน นำเสนองาน หรือเสนอขาย จงอดทนต่อแรงเย้ายวนที่จะเพิ่มสิ่งที่ไม่จำเป็นเข้าไป เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงรบกวนคุณ แต่ยังรบกวนผู้ฟังด้วย ด้วยเหตุนี้ เวลาที่ผมนำเสนอ ผมจึงใช้สไลด์แค่6หน้า โดยใช้คำรวมกันไม่เกิน10คำ เราแทบไม่มีความจำเป็นต้องทำอะไรเพิ่มเติม ในระหว่างที่ทำสิ่งสำคัญ การบรรลุก้าวแรกเพียงก้าวเดียว ย่อมดีกว่าการไม่บรรลุก้าวไหนเลยสักก้าว เริ่มต้นจากศูนย์ ตอนที่ทีมนักออกแบบผลิตภัณฑ์มือหนึ่งของบริษัท Apple เข้าพบสตีฟ จ็อบส์ พวกเขาหวังเต็มที่ว่าเจ้านายจะรู้สึกประทับใจกับการนำเสนองานออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งในท้ายที่สุดจะกลายมาเป็น iDVD หรือแอปพลิเคชันที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถนำเพลง ภาพยนตร์ และไฟล์รูปภาพดิจิทัลจากคอมพิวเตอร์ไปบันทึกลงในแผ่น DVD ปัจจุบันแอปพลิเคชันนี้ยุติการให้บริการไปแล้ว มันมีหน้าตาเรียบง่ายและสวยงาม และถึงแม้มันจะมีคุณสมบัติและการใช้งานมากมาย แต่ทีมงานก็รู้สึกภูมิใจที่ได้ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากผลิตภัณฑ์เวอร์ชันดั้งเดิม ซึ่งต้องมีคู่มือการใช้งานนับพันหน้า แต่ไม่ช้าทางทีมก็รู้ว่า จ็อบส์มีผลิตภัณฑ์อื่นอยู่ในใจแล้ว เขาเดินไปที่กระดานไวท์บอร์ดและวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมารูปหนึ่ง จากนั้นก็พูดว่า นี่คือแอปพลิเคชันตัวใหม่ มันมีหนึ่งหน้าต่าง คุณลากวิดีโอมาใส่หน้าต่างนี้ แล้วคลิกปุ่มที่เขียนว่า Burn แค่นั้นก็พอ นั่นคือสิ่งที่เรากำลังจะสร้าง หนึ่งในนักออกแบบผลิตภัณฑ์อย่างไมค์ อีแวนเจลิสถึงกับตกตะลึง เขาเล่าว่า ผมยังเก็บสไลด์ที่เตรียมไว้สำหรับการประชุมครั้งนั้นไว้อยู่เลย และมันก็ซับซ้อนจนดูตลก เมื่อคิดย้อนกลับไป เขาจึงเข้าใจแจ่มแจ้งว่า สิ่งอื่นๆที่เหลือนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ไขว้เขวอย่างแท้จริง อีแวนเจลิสบอกผมว่า การหยั่งรู้แบบฉับพลันครั้งใหญ่สุดสำหรับเขาก็คือ เขาและทีมมองกระบวนการผิดวิธี พวกเขาเริ่มต้นด้วยการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ซับซ้อนมากๆออกมา จากนั้นก็พยายามตัดสิ่งต่างๆออก แต่จ็อบส์ออกแบบในมุมกลับกัน เขาเริ่มต้นจากศูนย์ แล้วพยายามคิดขั้นตอนจำนวนน้อยที่สุดเพื่อให้บรรลุผลลัพธ์ที่ต้องการ เรากลายเป็นคนที่คุ้นชินกับความซับซ้อนของทุกกระบวนการในชีวิต และเราแทบไม่เคยหยุดเพื่อตั้งคำถามเกี่ยวกับมันเลย เหมือนอย่างช่วงเวลาหนึ่งที่ผมเขียนหนังสือเล่มนี้และทำพอดแคสต์ไปด้วย แต่เดิมผมมีคำแนะนำการใช้งานถึง 15 ขั้นตอนที่ต้องส่งให้แขกที่จะเข้ามาร่วมพอดแคสต์แต่ละคน ดังนี้ 1. เข้าสู่ระบบที่เว็บไซต์ zencast.com ด้วยข้อมูลยืนยันตัวตนต่อไปนี้ 2. ชื่อผู้ใช้ XYZ 3. รหัสผ่าน ABC 4. คลิกลิงก์ในอีเมลจากเว็บไซต์ Zencast ซึ่งคุณจะได้รับครู่หนึ่งก่อนถึงเวลาสัมภาษณ์ 5. เพื่อให้แน่ใจว่าเสียงได้คุณภาพมากที่สุด เมื่อได้รับแจ้งเตือนจากเบราว์เซอร์ Chrome ให้อนุญาตการแจ้งเตือนจากเว็บไซต์ Zencast 6. ทำบุ๊กมาร์กเว็บไซต์ Zencast วงเล็บ คลิกที่ไอคอนรูปดาวบนมุมขวาของแถบแสดง URL ใน Chrome เพื่อย้อนกลับไปขั้นตอนที่ 3 หากเกิดความผิดพลาด 7. ยืนยันว่าการทดสอบไมโครโฟนแจ้งว่าผ่าน 8. หากไม่ผ่าน ให้คลิกปุ่มที่อยู่ตรงกลางล่างของซาวด์บาร์รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีชื่อของคุณ เพื่อดูว่าปัญหาคืออะไร และคลิกลิงก์เพื่อแก้ไขปัญหา 9. ยืนยันว่าคุณได้ยินผม และเราสามารถพูดคุยกันผ่านเว็บไซต์ Zencastr 10. คลิกลิงก์สำหรับเข้าโปรแกรม Zoom ที่ผมส่งไปให้ทางอีเมล ลิงก์นี้น่าจะอยู่ในคำเชิญบนปฏิทินเชิญด้วย 11. เมื่อเข้าโปรแกรม Zoom ได้แล้ว ให้ปิดเสียงไมโครโฟนในโปรแกรม Zoom ทันที 12. เปิดใช้งานวิดีโอบนโปรแกรม Zoom 13. เมื่อผมกดบันทึกใน Zencastr และ Zoom ให้ยืนยันว่าคุณมองเห็นไอคอนบันทึกทั้งสอง แล้วทดสอบปรบมือกับผม 14. จากนั้นก็เริ่มต้นได้ 15. เมื่อเสร็จสิ้น กรุณาออกจากระบบของเว็บไซต์ Zencastr ก่อนปิดหน้าต่าง แค่อ่านผมก็รู้สึกท้อแล้วครับ ลองคิดดูว่ามันจะหนักหนาสำหรับแขกที่ต้องทำตามขั้นตอนเหล่านี้จริงๆขนาดไหน ดังนั้นผมจึงเริ่มต้นจากศูนย์โดยถามตัวเองว่า ขั้นตอนที่น้อยที่สุดที่ใครสักคนสามารถทำได้ เพื่อคุยกับผมผ่านเว็บไซต์ Zencastr คืออะไร เมื่อได้คำตอบแล้ว ผมจึงลดกระบวนการลงจนเหลือแค่ขั้นตอนต่อไปนี้ 1. คลิกลิงก์ในอีเมลจากเว็บไซต์ Zencastr ที่คุณจะได้รับครู่หนึ่งก่อนการสัมภาษณ์ 2. ผมจะเป็นคนเริ่มต้นและจบการบันทึก ทั้งหมดที่คุณต้องทำคือ คุย แค่นี้เองครับ แค่2ขั้นตอนง่ายๆ หากชีวิตของคุณมีกระบวนการที่ดูมีจำนวนขั้นตอนมากเกินไป ให้ลองเริ่มต้นจากศูนย์ จากนั้นก็ลองดูว่า การลงมือทำเพียงไม่กี่ขั้นตอน จะสามารถให้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันได้หรือไม่ ลงมือทำด้วยขั้นตอนที่พอเพียง ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2001 กลุ่มคนผู้มีอิสระทางความคิด 17 คน นัดพบกันที่ The Lodge at Snowbird สกีรีสอร์ทบนภูเขาวาแชทในรัฐยูทาห์เพื่อพักผ่อน พูดคุย กิน เล่นสกี และถกกันเรื่องซอฟต์แวร์ การพูดคุยในช่วงสุดสัปดาห์นั้นนำไปสู่การจัดทำเอกสารฉบับหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่า คำแถลงอุดมการณ์แห่ง Agile วงเล็บ Manifesto for Agile Software Development โดยปัจจุบันเป็นเอกสารที่มีคนอ่านอย่างแพร่หลาย ในเอกสารนั้น พวกเขาได้เขียนหลักการพัฒนาซอฟต์แวร์ให้ดียิ่งขึ้น ด้วยการกำจัดอุปสรรคและความยุ่งยาก เพื่อสร้างประสบการณ์ที่สะดวกสบายให้กับผู้ใช้ หนึ่งในหลักการทั้ง 12 ข้อของคำแถลงอุดมการณ์แห่งอไจล์ระบุว่า ความเรียบง่ายหรือศิลปะแห่งการทำงานอย่างพอเพียงนั้นสำคัญยิ่ง หลักการนี้หมายความว่า เป้าหมายคือการสร้างคุณค่าให้กับลูกค้า และหากสามารถทำให้สำเร็จได้ โดยใช้โค้ดจำนวนน้อยกับคุณสมบัติไม่กี่อย่าง นั่นก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำอย่างยิ่ง แม้ว่าหลักการนี้จะกล่าวถึงกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์ แต่เราก็สามารถนำไปใช้ได้กับกระบวนการใดๆก็ตามในชีวิตประจำวัน ด้วยการบอกว่า ความเรียบง่ายหรือศิลปะแห่งการลงมือทำด้วยขั้นตอนที่พอเพียงนั้นสำคัญยิ่ง พูดอีกอย่างก็คือ ไม่ว่าเป้าหมายสูงสุดของเราจะเป็นอะไร เราควรสนใจแต่ขั้นตอนที่จะเพิ่มคุณค่าให้ ทุกขั้นตอนที่ไม่สำคัญจะมาพร้อมกับต้นทุนค่าเสียโอกาส ดังนั้น ทุกขั้นตอนที่ไม่สำคัญที่ถูกตัดออกไป ย่อมทำให้เรามีเวลา พลังงาน และทรัพยากรทางความคิดให้กับสิ่งสำคัญมากขึ้น คุณอาจรู้สึกทึ่งเมื่อได้เห็นว่าตัวเองสามารถทำเป้าหมายและงานที่ดูยากซับซ้อนได้สำเร็จเป็นจำนวนมากขนาดไหน จากการลงมือทำเพียงไม่กี่ขั้นตอน ดังที่นักข่าวสายกีฬาอย่างแอนดี้เบอร์นัวตั้งข้อสังเกตว่า อัจฉริยะส่วนใหญ่ไม่ได้ประสบความสำเร็จด้วยการแยกองค์ประกอบของความซับซ้อนออกมา แต่ด้วยการใช้ประโยชน์จากความเรียบง่ายที่ไม่มีใครสังเกตเห็นต่างหาก